สวัสดีครับอยู่กันในเกม Night Crows นะครับผมวันนี้เราจะมาผ่าน quest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง quest นี้ได้พาไปละสิบใบนะครับ นั่นก็คือ สามสิบเอ็ดขีดห้านะครับ quest หลักนะครับพาไปละสิบใบนะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะผมว่าเราจะไหวไหมเห็นว่ามันตึงมากๆนะครับ quest นี้
ร้านเจ้น้ำการค้า รับเติมเกม NightCrows ราคาถูก เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใช้ ID-PASS เติม ไม่ต้องเข้าเกม เช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเลยจ้า
เดี๋ยวเราจะต้องอัดยาแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยาวเดี๋ยวผมจะรูดรูดให้นะ แรกๆดูก่อนว่ามีอะไรไหม คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อน วิ่งก่อน ดึงมาหนึ่งตัว ไม่สำเร็จนะดิ มาเป็นกองทัพมาดิ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เดี๋ยวลากใหม่ ลากใหม่ ใจเย็นน้อง น้องมาทีละตัว อ่ะ มาทีสามตัว ก็ได้อยู่นะครับ สามตัว ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไป เสียงดังเกิน เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อน น่าจะชิลนะครับสำหรับตัว ตัวลูกน้องอ่ะ น่าจะไม่เท่าไหร่กำจัดกอบลินสิบหกเอ้ยหกตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวหกตัวนี้ตาย เดี๋ยวมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าลูกน้องนี้ผมก็ เออ ไอตัว ไอรู้สึกว่าไอตัวสามสิบ สามสิบปะ ไปที่แล้ว เออ สามสิบนะ มันจะตึงกว่าสามเอ็ดเนาะ ก็ไม่แน่นอน ไม่แน่ใจ ตีไปเรื่อยๆ นักล่ากอบลินนะครับ มันน่าจะตีนานนะ เดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปแล้วกันตอนเจอ wave สองเลยนะครับ wave แรกน่าจะไม่มีอะไร เราก็ step เดิมนะครับ ค่อยๆลากมาเนาะ ค่อยๆเดิน ลากมาทีละนิดทีละนิด หมดแล้วสามตัว ตัดไป หมดก็หมด อ่ะเดี๋ยวผมตัดเข้า wave สองเลยนะครับผม โอเคผม wave แรกก็จบแล้วนะครับ มันให้วิ่งเข้าไปข้างในนะ เอาไปครับ เข้าข้างในกันนะครับ ปึ๊บ โอ้โห มาอีกสิบตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆลากมันนะ อันนี้ผมว่ามันจะเน้นปริมาณมั้ง จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ รู้สึก wave ที่แล้วลูกน้องมันจะตึงกว่านะ อันนี้มันรู้สึกตายง่ายด้วยนะครับ ตัวกอบลินอะเลือดจะไม่ค่อยเยอะนะ รู้สึก แล้วก็ลากตามกำลังที่เราไหวนะครับ ใครที่ป้องกันน้อยกว่านี้ก็ลากมาน้อยๆเนาะ อย่าลากมาเยอะนะครับ ลากมาเยอะมันก็จะตึงเกินไป เดี๋ยวเกิดป้องกันน้อยๆอย่างเงี้ยก็โดนตีปั๊มยาไม่ทันนะครับ นี่ผมปั๊มทันเนาะ ป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ สองร้อยยี่สิบหก นะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ลด damage ห้าสิบสอง นะครับ ตึงๆกันไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวดูรถพวกรถ พี วี อี ด้วยปะ ลด damage พี วี อี สิบเจ็ดนะครับ อืม ใช้ได้ ลด damage skill สิบ อ่ะ ผม step ลากมาตัวเดียวก็มา เอ้า มาอีกตัวหนึ่งครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ จะได้ จบจบไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ผ่าน wave ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอ บอสกันแล้วนะครับ โอ้อันนี้ผมปรับภาพสุดให้ดูนะครับ ภาพสวยจริงนะครับ มา ไปครับ ขี่หมาป่าคู่ใจไป ปั๊บ เจอบอส อ่า บอส เราจะหนีตรงไหนได้มั่งเนี่ย เดี๋ยวผมหามุมก่อน ใส่จะไม่มีมุมให้วิ่งว่ะ แต่เรา ความสู้ไปก่อนได้นะครับ ยิงเข้าไป จะยิงโดนยากหน่อยนะครับ แม่นเราสองร้อยยี่สิบหกอะดิ น้อยเกินนะดิครับ เฮ้ย เราเจอเป้าหมายแล้ว รถนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราวิ่งวนได้นะครับ มา ท้ายมันจะต้องมีอะไรให้เราวน สวยครับ แล้วก็วนรถนี่แหละ มันก็ต้องเดินหน่อยวะ โอ้โห มันตีทะลุรถว่ะเพื่อน ถอยนิดนึงครับ ตีทะลุรถอะดิ ตีไปครับ ใกล้ หมดหลอดแรกแล้วนะครับ ตีไป สวย คือถ้ายิงโดนนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย ยิงไม่โดนนี่ดิ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้อ่อนกว่าตัวที่แล้วยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพื่อพาไพรัสสิบใบนะครับ เราจะต้องผ่านให้ได้ ผมว่าผ่านอยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับเวลาครับ บอสตัวนี้ก็ชื่อว่า <coughs> กนากรนะครับ เหลืออีกสี่หลอด ก็น่าจะแบบประมาณ สามหลอดครึ่งนะครับ ตีหลอดที่สี่ไปกำลังจะครึ่งหลอด เปลี่ยนอาชีพมาแล้วเลือดเยอะมากครับ แม็กเลือดเยอะก็เล่นกับบอสง่ายขึ้นด้วยเนาะ มันจะเลือดเริ่มต้นมันจะเยอะกว่าจะต้องถึงจุดที่ต้องหนีบอสนะ ยังมีเวลาตีบอสฟรีเยอะนะครับ เลือดน้อยก็เสียวหน่อยครับ เลือดสองพัน พันเก้า แล้วก็เลี้ยงๆไว้นะครับ ค่อนข้างเดินอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวผมว่าผมวิ่งหน่อยดีกว่า วิ่งหน่อย วิ่งให้เลือดมันเยอะหน่อยนะครับแล้วค่อยยิงต่อ อ่ะวิ่งโดดๆครับวิ่งโดดๆ อ่ะยิงครับยิงครับยิงครับ กำหมัดหน่อยอะ ไอ้บอสนี่โอ้โหผมเลือด บอสยังเหลืออยู่ สามหลอดกว่าๆนะครับหลอดที่สี่ยังไม่หมด ตึงอยู่นะ เดี๋ยวขอเลี้ยงเลือดสักสองพันดีกว่าแล้วค่อยยิงต่อ สองพันห้าไหม วิ่งตรงๆนะครับวิ่งหนีบอสวิ่งตรงๆก็จะวิ่งนานเกิน เดี๋ยวบอสหลุด สามหลอดแล้วนะครับ สามหลอดกว่าๆมาครับมามามา เลือดอุ้ยโดน double damage ไปจุกดีบอส ยิงยิงไหมครับ ยิงลำบากหน่อยอะผมอะมิดโคตรเยอะนะครับสองร้อยยี่สิบหกนะเพราะเพื่อนๆถ้าเกิดไม่รีบพาพาไวรัสก็รอแม่นเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันค่อยมานะครับ โอ้โหไม่งั้นเนี่ย ผมว่า น่าจะผ่านยากนะครับ ยิ่งถ้าใครไม่ได้เล่นธนูนี่โห กำหมัดนะครับวิ่งกว่าเลือดจะรี น่าจะนานมาก โอ้ย เลือดเหลือหกร้อยวิ่งก่อน วิ่งก่อน หลบไป โอ้โหเหลือเก้าร้อย ปิมสุดขีด ยิงไม่โดนจริงครับโอ้ยปวดหัว เลี้ยงเลือดน้อยไปหน่อยนะครับเนี่ยเสียวมาก ควรจะเลี้ยงไว้สักสองพันจริงๆ ไปครับไปครับ อืม โอ้โหเลือดเหลือหกร้อย บอสเลือดเหลือสามหลอด ยิงยิงไหมครับยิงไหม หลอดที่สามจะหมดแล้ว ยิงไหม หลอดที่สามหมดแล้วครับเหลือสองหลอดสุดท้าย อ่ะยิงไปครับยิงไปครับ เกินครึ่งหลอดแล้วมาเกินครึ่งทางแล้ว ออมรถนานเราวิ่งตรงๆก็ได้ระยะเวลาฮิวที่ค่อนข้างดีนะครับแต่วิ่งนานไม่ได้นะมันจะหลุด หลุดแล้วเริ่มใหม่เลยนะนี่ถือว่าเหลือไม่ถึงสองหลอดแล้วนะครับเนี่ย ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะครับ เอาสิ เออเออเออ แปดร้อย ยิงไหมครับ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  เหลือสองหลอดเท่านั้น เออ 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 เออเหลือหกร้อย ยิง เออ เออ พาราไวรัสรอเราอยู่ครับเลือดเหลือพันเดียว จะจะครึ่งหลอดแล้ว โอ้ย จะตาย จะตาย ใจเย็นครับ ใจเย็น ล้อหลอกมาก่อน ล้อหลอก ล้อหลอก โอ้ย เหลือแปดร้อยนะครับ กับเลือดหลอดครึ่ง เสียวมาก หลอดครึ่ง ไป อยากจะเลี้ยงสักสองพันอะ เลี้ยงไม่ถึง อุ้ย เออ เต็มที่แล้วครับ เต็มที่แล้วครับ เหลือเจ็ดร้อย พัน พันหนึ่ง เออ เก้าร้อย มา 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 สวย ไป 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 จะหมดแล้วครับ หลอด หลอดที่สอง เหลือนิดเดียวแล้ว เหลือ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหม แล้วหลอดที่สอง ยิงโดนหน่อยเพื่อน อุ้ย อุ้ย จะตาย จะตาย เดี๋ยววิ่งยาวก่อนครับ วิ่งยาวก่อน วิ่งยาวก่อน เอาเลือด เอาเลือดพันก่อน โอเค โอ้ไม่ โอริเชต พันหนึ่งแล้ว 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 หลอดหมดสักที อื้อหือ เหลือนิดเดียว เออ โห มิด มิดยับเลยครับ เออ หลอดสุดท้ายแล้วครับ ไม่ ไม่เท่าไหร่แล้ว หลอดสุดท้ายที่ยาวนานนะครับ ผมจะไม่ยืนตีกับมันเด็ดขาด เพื่อนผมบอสจะตายแล้วไปยืนชนครับ สรุปโดนบอสตบ <laughs> ยาว โอ้ยเหลือเหลือสี่ร้อย ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว เหลือห้าร้อย มามา เก้าร้อยเชียบอสเลือดเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้ว เอาเอาเอาครึ่งหลอด มันยิงไม่โดนนี่แหละครับ เออมันเลยไม่ตายสักที อ่ะผมขอวิ่งสักเลือดสักพันสองได้ไหม เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ของหลอดเดียว ใกล้ตายสุดๆแต่ผมก็ปิ่มมานานแล้วเหมือนกัน ปรับปรับปรับ โอ้ยโอ้ยโหเหลือสี่ร้อย ยิงไม่โดน skill ไปสาม skill ไม่โดนสัก skill เหลือจะเชื่อ แปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน เออเออ สี่ร้อยหกร้อย ยิงไปดิยิงไปดิ โอ้โหเสียว เหลือสี่ร้อยบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว ต้องยิงเรื่อยๆครับกลัวบอสรี เออ เอาเอาเอา เอา เออ อิงอิงอิง อิงเรียบร้อยครับผม ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับ สามสิบเอ็ดขีดห้านะครับ ตึงๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปส่ง quest เอาพาไวรัสกันนะครับ นี้ผมก็จะได้ craft เจ้าตัว ประดับแล้วนะครับ แหวนสีฟ้านะครับ วงใหม่ โอเค วิ่งไปส่ง quest นะครับสนทนาที่ค่ายนะครับ มาอยู่ในเมืองเนาะ อาวิเลียสนะครับ มาแล้วปึ๊บ เรียบร้อยสิบใบนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ้ดัน quest หลักนะครับ สามสิบเอ็ดขีดห้านะครับ เจอบอสเนาะ แล้วก็วิ่งวนไปมานะครับ ตรงไอ้รถเข็นนะครับ แล้วก็วิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับ โยกสุดได้ ประมาณนี้แล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ channel ผมแจก item code นะผมสำหรับคนที่ donate seed มาให้ channel เรานะครับ เราก็จะทำการส่ง item code ให้นะครับ ทางจดหมายของ nightcrows dot com นะครับ อ่าวันนี้ไปก่อนแล้วจริงๆแล้วครับผมอย่าลืมเติมเงินกับร้านเจน้ำด้วยวันนี้ สวัสดีครับ